สวัสดีครับทุกคน วันนี้ชาวาชิอยู่ที่นี่ ที่นี่ที่ไหนดูนะครับ ผมให้ดูวิวแบบนี้ แบบนี้ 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 นี่ แน่นอนครับ ตรงนี้ก็คือสปันนั่นเองนะฮะ วันนี้พาทุกคนมาไลฟ์สดครั้งแรกกันที่สปันนะครับ ขับรถมาจากลำปางก็ว่าลำปางอยู่บนภูเขาแล้ว มาเจอภูเขาของที่น่านนี้ บอกเลยว่าภูเขาของที่นี่นั้นนี่ ภูเขาที่ลำปางนี่ดูเล็กๆ ไป สลับซับซ้อนสูงใหญ่มากนะฮะ แต่ก็มีไร่ข้าวภูเขาเยอะเหมือนกัน แต่อย่างว่าวิถีชีวิตนะครับ เราก็เขาทำกันมากแล้ว ที่น่านเนี่ยคนอยู่เยอะกันมากนะ ในแต่ละอำเภอเนี่ยเป็นอำเภอใหญ่ๆ คนอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นการทำอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องประกอบอาชีพอะเนาะ น้ำบนดอยมันก็ไม่มี จะปลูกข้าวก็ไม่ได้ แต่ที่อยู่มาก่อนพระราชบัญญัติป่าสงวนซะอีกอะไรอย่างนี้ ก็เป็นความสวยงามที่แปลกตา แต่หลายๆ คนก็พยายามจะปรับเปลี่ยนให้มาเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์แบบอยู่นะครับ ก็ให้กำลังใจกันทุกคน ทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุผลของเขาเอง แต่เราในฐานะนักท่องเที่ยวก็บอกว่าสวยงามแปลกตา อากาศดีนะครับที่นี่ ข้างบนเนี้ยอากาศเย็นลมพัดสบายๆ เลย ทดลองไลฟ์กันแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ บ๊ายบาย